ทางอำนาจเจริญนะคะคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่แสง ญาณวโรนะคะอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าดงสว่างธรรมเพิ่นร่วมจัดแถลงข่าวและกับพิธีมอบทรัพย์มรดกเพื่อสาธารณประโยชน์ให้แก่โรงพยาบาลค่ะ บรรยากาศที่โรงพยาบาลหัวตะพานอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่แสง ญาณวโรอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าดงสว่างธรรมได้จัดแถลงข่าวพิธีมอบทรัพย์มรดกบางส่วนของหลวงปู่แสงเพื่อสาธารณประโยชน์บริจาคเงินจำนวน สี่สิบล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทห้าสิบเก้าสตางค์เพื่อใส่ในการก่อสร้างตึกสงฆ์อาพาธค่ะโดยใส่ชื่อว่าอาคารหลวงปู่แสงญาณวโรให้แก่โรงพยาบาลหัวตะพานและก็บริจาคเงินจำนวนเจ็ดล้านบาทค่ะเพื่อจัดซื้อรถพยาบาลฉุกเฉินจำนวนสามคันมอบให้กับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีโรงพยาบาลอำนาจเจริญและก็โรงพยาบาลยโสธรค่ะโดยมีนาย ทวีวัฒน์ศรีรัตนวงศ์ค่ะเพิ่นกะมาชี้แจงรายละเอียดของการมอบทรัพย์มรดกของหลวงปู่แสงในเทื่อนี้พร้อมด้วยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ นายภัทรนันท์บุญมานัดนายอำเภอหัวตะพานนายแพทย์ปฐมพงษ์ปรุโปรงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญนายแพทย์ธีรพุทธเฉลิมเกียรติสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวตะพานนายแพทย์สมเกียรติเวียงสมุทรรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลและก็มีผู้แทนจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีโรงพยาบาลอำนาจเจริญโรงพยาบาลยโสธรพร้อมด้วยพระครูสิริศิลวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญมหานิกายพระครูสุชีพภาวนาภิวัฒน์หลวงพ่อเข็มสุชีโววัดห้วยสั้นเหนือจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีพระครูพิลาศธรรมวิเทศวัดป่าวังเลิงจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยคณะสงฆ์ร่วมในการแถลงข่าวและก็ร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบทรัพย์มรดกของหลวงปู่แสงเพื่อสาธารณประโยชน์ในเทื่อนี้ค่ะ